สัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับประเด็นต่อมาไปดูเรื่องการบ้านการเมืองหน่อยนึงนะครับวันพุธพฤหัสนี้ 3-4 เมษายนเนี่ยจะมีการอภิปรายรัฐบาลแต่ว่าก่อนถึงวันนั้นเนี่ยมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันก่อน บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความดุเดือดนะครับเพราะว่าสสเพื่อไทยเนี่ย รุมประท้วงสสก้าวไกลนะครับที่ตั้งกระทู้พาดพิงคุณทักษิณแล้วก็ ประธานวันนอร์เนี่ยไม่ให้เปิดสไลด์และขู่ว่าจะเชิญสสก้าวไกลออกด้วยนะครับช่วงนี้ไปชมคลิปครับ
ตามระเบียบนะครับ ท่านจะมาตวาดกับผมได้ไง ก็ผมได้วินิจฉัยแล้วว่าถ้าเอาขึ้นมาก็ประท้วงอีกท่านถามได้เลยครับทำไมคุณถามไม่ได้ ทำไมคุณถามไม่ได้ เชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานผมจะถามจากสไลด์คือจะให้ท่านรัฐมนตรีดูผมจะได้ถาม
ก็ถามเลยสิครับ
ทำไมท่านประธานมาปิดไมโครโฟนแบบนี้ล่ะ
ท่านประธานครับเป็นอำนาจของประธานครับ
คือวันนี้เนี่ยนะครับ เราเห็นแล้วครับว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีสุขภาพดีแข็งแรงมากนะครับสามารถลุกนั่งได้ นะครับกราบพระได้ นะครับจดจำนะครับคุณยายท่านหนึ่งที่ไม่ได้เจอมาเป็นเวลานานได้
ครับ ไม่อยากให้มีการประท้วงเสียแล้ว ครับคือไม่อยากให้มีการประท้วงต่อท่านตั้งเป็นคำถามเลยครับไม่ต้องอธิบายนะครับ
คือมันจะไปอย่างนั้นได้แต่ท่านประธานมันต้องเล่าก่อนว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับ
ใช่ก็ล องตั้งคำถามดูครับถ้าคำถามท่านไม่เข้าใจท่านจะอธิบายได้ผมยังไม่รู้ว่าท่านจะถามท่านแปลอธิบายก่อนซึ่งเป็นข้อห้าม
ท่านประธานคะ
การบรรยายครับซึ่งเป็นข้อห้ามครับ ครับเชิญครับ มีผู้ประท้วงหรือเปล่าเชิญนะ
ประท้วงท่านประธานข้อ9ค่ะ
ครับ
ท่านประธานวินิจฉัยแล้วมันควรจะจบค่ะท่านประธาน ให้ควบคุมด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับก็คุณรังสิมันครับขอให้เป็นไปตามข้อบังคับนะครับท่านถามได้เลยครับ
ครับคำถามครับเปิดสไลด์ครับเปิดสไลด์ครับที่เป็นหลักเกณฑ์ นะครับ ขอสไลด์หน่อยฮะ
เดี๋ยว ประเด็นเดี๋ยวจะมีคำผมก็ไม่อยากห้ามนะครับแต่ว่า <coughs> มีผู้จะประท้วงอีกเพราะว่าท่านไม่ต้องท่านเอาหลักเกณฑ์สไลด์ขึ้นมาก็เป็นการอธิบายฮะท่านต้องการถามอะไรถามถ้ารัฐมนตรีตอบไม่ชัดเจนนะครับผมก็จะให้ท่านถามได้อีกนะเป็นการอนุโลมนะฮะแต่ว่าให้ท่านตั้งคำถามท่านขึ้นสไลด์มาก็เป็นการอธิบายครับท่านอธิบายในสไลด์เนี่ยยาวไปอีกประท้วงอีกครับ ท่านคงเข้าใจนะครับท่านถามเลยครับเพราะอันนี้ไม่ใช่อภิปรายนะครับไม่ใช่ญัตติ ท่านเอาไว้ตอนที่ท่านอภิปรายวันที่3วันที่4ครับ เดี๋ยวท่านจะขออนุญาตสไลด์ท่านอภิปรายอันนี้มันเป็นกระทู้ครับ ต้องเข้าใจกระทู้ถามไปรัฐมนตรีตอบไม่ชัดเจนก็ถามไป ไม่ใช่ญัตติและการอภิปราย ท่านคงเข้าใจข้อบังคับนะครับ ว่านี่คือกระทู้กระทู้ก็มีชัดเจนว่าอนุญาตได้มากน้อยแค่ไหนได้ครับ เพราะเป็นการอภิปรายอันนี้กระทู้ครับ ถามในข้อสงสัยและตอบ ผมอนุญาตได้แค่นี้ครับ
ท่านประธานครับ คือที่ผมจะเอาสไลด์ขึ้นเนี่ยเพื่อที่ผมจะให้ท่าน
ผมอนุญาตแล้วนะครับ ผมไม่อนุญาต ท่านถามได้เลยครับถามได้เลยครับ
ท่านประธานให้ผมชี้แจงนิดเดียวได้ไหมฮะท่านประธานแค่ฟังนิดเดียวผมใช้เวลาไม่เกิน10 วินาทีฮะ
เดี๋ยวจะมีประท้วงอีกทำให้ประธานควบคุมไม่ได้ ผมไม่อนุญาตครับท่านถามได้ครับถามได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีผู้ประท้วงอีกหลายท่านไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะว่าท่านก็เป็น มีประสบการณ์แล้วในเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจดีนะครับว่าเราต้องดำเนินการประชุม ให้เป็นไปด้วยดีครับอันนี้ก็ มัน <laughs> ดำเนินการประชุมมาโดยตลอดผมเข้าใจคุณรังสิมันต์ดีครับผมเข้าใจท่านก็เป็นนักประชาธิปไตยต้องการดำเนินการแต่ว่าข้อบังคับผมต้องดำเนินการตามนั้นผมไปทำผิดข้อบังคับไม่ได้เดี๋ยวปีประท้วงท่านถามได้เลยครับ สไลด์ผมไม่อนุญาตแล้วครับ เพราะจะเป็นการอธิบาย นะครับ เชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานผมจะถามจากสไลด์คือจะให้ท่านรัฐมนตรีดูผมจะได้ถาม
ก็ถามเลยสิครับ
ทำไมท่านประธานมาปิดไมโครโฟนแบบนี้ล่ะ
ท่านประธานครับเป็นอำนาจของประธานครับ ท่านถามจากคำถามได้ถ้าคุณยังพูดต่อไม่หยุดผมจะให้คุณนั่งลงนะครับ ไม่งั้นคุณต้องเชิญออกไป ท่านเข้าใจผมนะครับ ประธานต้องดูแลการประชุมให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ ท่านจะมาตวาดกับผมได้ไง ก็ผมได้วินิจฉัยแล้วว่าถ้าเอาขึ้นมาก็ประท้วงอีกท่านถามได้เลยครับทำไมคุณถามไม่ได้ ทำไมคุณถามไม่ได้ ไม่งั้นผมไม่อนุญาตผมจะปิดกระทู้นี้แล้ว
เบาได้เบานะสสโรมใช่ไหมอาจารย์วันนอร์นี่ปีนี้79นะครับจะ80แล้วด้วยแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางสสโรมเนี่ยออกมาชี้แจงแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ตวาดประธานวันนอร์นะครับแค่ใช้เสียงสื่อสารให้เข้าใจเพราะว่าประธานปิดไมค์ อันนี้แค่
ค่ะ
บรรยากาศอภิปรายเมื่อวานนะเดี๋ยวรอดูวันพุธพฤหัสนี้นะครับน่าจะเข้มข้นแหละเพราะว่าเมื่อวาน60ปีเดนิวก้าวไกลก็มานะคุณชัยธวัฒน์นะครับคุณไอติมก็มาบอกว่าตอนนี้ก็กำลังติวเข้มละ เตรียมที่จะอภิปราย